present ไม่ดีเล่าเรื่องยืดเยื้อลองสลับมุมมองดูผมเชื่อว่าแก้ได้สวัสดีวัยรุ่นเรามาอัปเกรดทักษะการเล่าเรื่องกันนะครับ คืองี้การเล่าเรื่องการ Presentation หรือว่าการนำเสนออะไรก็แล้วแต่เนี่ยให้เราเข้าใจไอเดียก่อนว่าเมื่อมีคนเล่ามันก็ต้องมีคนฟังใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามเข้าใจว่าผู้ฟังหรือว่าผู้รับสารเนี่ยเขาอยู่ในสถานการณ์ไหนเขาอยากจะฟังอะไรเขาต้องการอะไรจากเราคือถ้าผู้ฟังถูกบีบบังคับให้มาฟังอ่ะหรือบังคับให้อ่านมันจะมีอาการแบบนี้แหละการออกแบบสถาปัตยกรรมนั้นมีความสำคัญยิ่งต่อการใช้ชีวิตเป็นไงเหนื่อยป่ะเหมือนกับตอนที่เราไปนั่งฟังเลคเชอร์นะครับวิทยากรก็พูดไปนักศึกษาก็หลับผมเนี่ยหลับประจำนะในทางกลับกันถ้าเกิดว่าคนฟังเขาอยากฟังหรือว่าอยากอ่านเนี่ยไม่ว่าจะน่าเบื่อแค่ไหนเนี่ยเขาก็ทนฟังเขาก็ทนอ่านใช่ไหมก็เขาอยากรู้อะทำอย่างไรให้เขาอยากฟังล่ะทีนี้ ให้จินตนาการอย่างนี้นะครับถ้าเราเป็นคนฟังเราจะฟังสิ่งที่เราพูดไหมลองสลับมุมมองดูนะถ้าเรายืนฟังสิ่งที่เราพูดอยู่หรือว่าเรานั่งอ่านสิ่งที่เราเขียนอยู่เนี่ยเราจะอ่านไหมเราจะฟังไหมแค่ไอเดียง่ายๆแค่นี้นะครับผมว่าเราก็สามารถพัฒนาวิธีการเล่าเรื่องของเราได้แล้วเนาะทำอย่างไรให้เราอยากฟังคำถามเริ่มต้นแค่นี้เลยนะหาคำตอบไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราพัฒนาขึ้นเองคนมันจะอยากฟังเนี่ยมันก็มาพร้อมกับสิ่งกระตุ้นความสนใจใช่ไหมแบบเฮ้ยน่าสนใจว่ามันจะเป็นยังไงวะเนี่ยอยากรู้ต่ออยากดูต่อมันก็เหมือนคลิป YouTube อะที่เขาเอาไฮไลท์มาหน้าคลิปนะครับเพื่อดึงความสนใจให้ผู้ชมเข้ามาชมใช่ไหมแค่ดึงความสนใจเนี่ยก็ยากแล้วใช่ไหมครับสิ่งที่ยากกว่าคือดึงดูดให้ผู้คนเหล่านั้นเนี่ยอยู่กับเราจน present จบเนี่ยยากมากเชื่อไหมวิดีโอผมเนี่ยผมว่าผมสอนสนุกนะแต่นักศึกษาที่ดูจนจบเนี่ยมีอยู่ไม่ถึง 30% นะครับหายไปอย่างเยอะออนไลน์มันเห็นชัดเนาะมันมีกราฟมันมีการวัดผลอะไรพวกเนี้ยในห้องเรียนเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคนที่อยู่กับเลคเชอร์มันอยู่กันสักเท่าไหร่หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้เล่าเรื่องดีขนาดนั้นวะ <laughs> ยังมีหน้าจะมาสอนอีกไม่เป็นไรอยากสอนลุยต่อไปมันเป็นไปได้นะครับว่าตอนแรกเนี่ยเราอาจจะสนใจแล้วแหละแต่พอฟังไปแล้วเนี่ยเราเริ่มงงตามไม่ทันจับต้นชนปลายไม่ถูกมันทำให้เราหลุดโฟกัสไปพอผู้ฟังไม่เข้าใจนั่นแหละโอ้โหการเล่าเรื่องของเราเนี่ยมันเริ่มไม่มีประสิทธิภาพแล้วเนาะการออกแบบสถาปัตยกรรมเว้ยมันมีการทับซ้อนกันหลายเรื่องใช่ไหมมีการจัดการปัญหาหลายอย่างผมรู้นะว่ามันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากแต่มันเป็นหน้าที่ของสถาปนิกว่าเป็นหน้าที่ของผู้ออกแบบที่จะทำให้ความซับซ้อนเหล่านั้นเนี่ยเข้าใจง่ายของดีอร่อยกินง่ายใครๆก็ชอบปะผมมีเทคนิคมาฝาก 7 ข้อที่ผมคิดว่าวัยรุ่นอย่างเราเนี่ยน่าจะลองเอาไปใช้กันดูเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับงานตัวเอง ข้อ 1 สร้างความน่าสนใจดึงดูด first impression น่ะ แต่อย่าเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าไปตะโกนโวยวายหรือว่าเน้นแต่งตัวประหลาดซะทีเดียวอะไรเงี้ย เราก็ต้องดูกาลเทศะนิดนึง คือการแต่งตัวบุคลิกภาพ ภาษาที่ใช้วาจาที่พูด ลุคอะมันมีผลจริงๆนะครับ แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะ การสร้างความน่าสนใจที่ดีที่สุดเนี่ยสำหรับสถาปนิกเนาะ มันคือ product ที่เรานำเสนอ drawing perspective model diagram animation ต่างๆ อะไรเหล่านี้แหละ มันดึงดูดนะครับ ดึงดูดให้ผู้ฟังเข้ามาหางานเรา คือพอคนดูแล้วมันรู้สึกเป็นมิตรอ่ะ มันช่วยผ่อนแรงในการเล่าเรื่องของเราได้เยอะ เผลอๆเนี่ยถ้าเกิดว่า product ออกมาดีจริงๆเนี่ย ตัวงานของมันเนี่ยมันเล่าเรื่องไปก่อนเราแล้วด้วยซ้ำข้อ 2 ชี้ให้เห็นว่าสำคัญ เราเนี่ยต้องอธิบายให้ผู้ฟังเข้าใจให้ได้ว่าประเด็นสำคัญของงานเราคืออะไร อธิบายให้เขา get ให้ได้นะว่าถ้างานนี้สำเร็จสังคมจะดีขึ้นยังไง ผู้ใช้งานจะดีขึ้นยังไงสถาปัตยกรรมเรายอดเยี่ยมตรงไหน ถ้าเป็นโครงการใหญ่ๆ เป็นโครงการที่มีนักลงทุนเนี่ย เราอาจจะต้องพูดถึงวิธีการสร้างผลกำไร หรือว่าการสร้างแบรนด์ให้กับแบรนด์เขาอะไรเงี้ย ให้ผู้ฟังเขาเข้าใจนะ เน้นว่าเข้าใจนะครับ เข้าใจว่าคุณค่าของงานเราอยู่ตรงไหน อย่าให้เขาคิดกันไปเอง เราต้องคิดแล้วก็นำเสนอ เราก็ต้องคิดมาก่อน แล้วก็เล่าออกไป ถ้าเกิดว่าเรานำเสนอลูกค้าเนี่ย เราก็ต้องเล่าออกไปนะครับว่าลูกค้าจะได้อะไรจากไอเดียนี้ จากผลงานนี้ ถ้านำเสนออาจารย์ เราก็ต้องอธิบายเหมือนกันว่างานของเราเนี่ยมันยอดเยี่ยมยังไงกระบวนการที่มาที่ไปมันเป็นยังไง ชี้ให้เห็นให้ได้ว่าประเด็นไหนเป็นประเด็นหลักในการออกแบบของเรา ประเด็นที่ต้องบรรลุวัตถุประสงค์ให้ได้ ข้อ 3 กระชับ กระชับไม่ได้หมายความว่าสั้นนะ สั้นไปเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่างานของเราเนี่ยไม่มีอะไร ไม่มีเนื้อหา แต่ยาวไปก็น่าเบื่อใช่ปะผมอยากจะให้คิดจากระยะเวลาที่เรามีในการนำเสนอ ถ้าเกิดว่าคุยงานกับลูกค้าเนี่ยเราอาจจะมีเวลาประมาณ 30 นาที แต่จูรี่เราอาจจะมีเวลาแค่ 10 นาทีเท่านั้น หรือตอนยืนอยู่หน้า exhibition เรามีเวลา present กับคนที่มาดูงานเราแค่ 1 นาทีอะไรแบบนี้ ในเวลาที่จำกัดเนี่ยเราจะเล่าทุกอย่างไม่ได้ใช่ไหมที่สำคัญนะถ้าเกิดว่าเราเล่าทุกรายละเอียดเลยเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันน่าเบื่อ ผู้ฟังบางทีเขาก็ไม่ได้อยากรู้ทั้งหมด หรือเนื้อหาที่เป็นรายละเอียดปลีกย่อยมากๆเนี่ยเอาออกไปก่อน เราต้องสรุปให้ได้ใจความ เน้นสิ่งที่สำคัญเนี่ยเหมือนข้อที่แล้ว สั้นที่สุดที่จะอธิบายความสำคัญของงานเราให้ได้ครบถ้วน ภายในระยะเวลาที่จำกัดกระชับนะครับ ไม่ใช่พูดเร็วๆรัวๆนะคนละอย่างกันนะ อันต่อมาข้อ 4เล่าจากภาพรวมไปหารายละเอียด อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวของผมนะ ให้เล่าจากภาพใหญ่ๆ แล้วค่อยๆไปหารายละเอียดนะครับ ผู้ฟังจะได้เข้าใจถึงที่มาที่ไป ผู้ฟังจะได้เห็นภาพกว้างๆก่อน แล้วค่อยๆลงไปในรายละเอียดต่างๆเนี่ย มันจะทำให้เข้าใจงานได้มากขึ้น ได้ง่ายขึ้น เขาจะรู้ได้ว่าที่เราทำแบบนี้เนี่ย เราออกแบบ Space Form แบบนี้เนี่ย เราทำไปเพราะอะไร พอผู้ฟังเขาเข้าใจข้อจำกัดกว้างๆของเราแล้วเนี่ย เขาอาจจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นใช่ไหมว่าสิ่งที่เราออกแบบมาเนี่ยมันตอบคำถามเรื่องอะไร คราวนี้ผู้ฟังก็น่าจะเข้าใจเราได้ง่ายขึ้นแล้วใช่ไหม ให้เขาเห็นปัญหาเนาะ ให้เขาเข้าใจในคำถามอะไรแบบนี้ หรือว่าให้เขาเห็นภาพรวมๆ ภาพกว้างๆก่อน แล้วค่อยชี้ให้เห็นว่าเราเนี่ยแก้ปัญหาอย่างไร เราตอบคำถามยังไงผ่านงานสถาปัตยกรรม ข้อ 5 ให้ภาพช่วยพูด ข้อนี้เนี่ยถ้าจะให้ละเอียดเนี่ยไปดูในหัวข้อการจัดหน้ากระดาษเนาะหรือว่าการทำไดอะแกรมก็ได้นะครับลองดูเพิ่มเติมมาเนาะคืองานออกแบบสถาปัตยกรรมอ่ะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกมันต้องอธิบาย space ต้องอธิบายฟอร์มใช่ไหมเราจะเล่าเรื่องผ่านการพูดกับการเขียนเพียงอย่างเดียวเนี่ยยากมันต้องใช้จินตนาการสูงเนาะหลังคาสามเหลี่ยมประตูโค้งๆโอ้โหทำท่าแทบตาย เข้าใจยากเนาะเพราะฉะนั้นในปัจจุบันเนี่ยเราเลยจะเห็นสถาปนิกทำไดอะแกรมทำแอนิเมชันทำอะไรเต็มไปหมดเลยเนาะ Perspective Model อะไรพวกนี้นอกจากจะสร้างความน่าสนใจแล้วเนี่ยมันยังช่วยเล่าเรื่องด้วยการใช้ภาพช่วยเล่าเรื่องเนี่ยมันค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับอ่ะลองดูตัวอย่าง การเล่าเรื่อง สำคัญต่อการออกแบบ กับอันนี้ การเล่าเรื่อง สำคัญต่อการออกแบบ เห็นปะแค่ผมหันหน้าหนีตัวหนังสือกับผมหันหน้าเข้าตัวหนังสือเนี่ยมันก็เล่าเรื่องต่างกันมากนะครับอันนี้แล้วแต่เทคนิคละกันแต่ให้ภาพให้แบบให้โมเดลของเราเนี่ยมันช่วยเล่าเรื่องเนาะเราจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับถ้าเราเซียนขึ้นมาหน่อยเราอาจจะวางแผนการเล่าเรื่องของเรามาแล้วผ่านการจัดหน้ากระดาษผ่านการเรียงสไลด์เราก็เล่าเรื่องตามแบบเล่าเรื่องตามสไลด์นี่แหละเราจะได้ไม่ตื่นเต้นเนาะต่อมาข้อ6ไม่ต้องเล่าทั้งหมดอันนี้จริงๆอันนี้จริงๆเลยนะไอ้พวกรายละเอียดปลีกย่อยหรือเรื่องทั่วๆไปที่คนอื่นเขาก็ทำกันน่ะถ้าเกิดว่าลูกค้าหรือว่าผู้ฟังไม่รู้ก็ควรจะเล่าแต่ถ้าเรารู้แล้วว่าลูกค้าเขามีความรู้มาก่อนแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเล่าแล้วถ้ามันไม่ใช่ประเด็นสำคัญในการนำเสนอครั้งนี้ของเรานะยังไม่ต้องเล่าก็ได้จัดโครงสร้างยังไงจัดที่จอดรถยังไงเนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือเรื่องที่ต้องทำแต่ว่าค่อยไปเล่าทีหลังเองคิดดูดิจัดที่จอดรถมันสนุกไหมล่ะจัดเสามันสนุกไหมล่ะใครจะอยากฟังวะถ้าหัวข้อในการนำเสนอวันนี้มันไม่ใช่เรื่องโครงสร้างไม่ใช่เรื่องที่จอดรถเนี่ยก็ไม่มีคนอยากฟังหรอกใช่ปะ มันต้องทำนะครับแต่ว่ายังไม่ต้องเล่าก็ได้เอาเวลาไปเล่าส่วนสำคัญก่อนดีกว่าส่วนสำคัญอีกแล้วไอ้พวกรายละเอียดต่างๆพวกนี้เหลือไว้ให้ผู้ฟังเขาถามบ้าง แล้วถ้าเขาถามเรามาปุ๊บเราตอบได้เนี่ยโอ้โหเราจะดูมีความน่าเชื่อถือพุ่งสูงขึ้นมาทันทีดูฉลาดขึ้นมาเลยอ่ะมันเหมือนทักษะการเล่าเรื่องที่ผมเอามานำเสนอวันนี้เนาะผมก็ไม่เล่าทั้งหมดนะครับเทคนิคการตั้งคำถามเร้าอารมณ์การทำให้ผู้ฟังเข้าใจสถานการณ์ของผู้เล่าการเล่นมุกตลกที่ไม่ฝืนกาลเทศะมากนะการควบคุมมวลอารมณ์มันก็มีรายละเอียดปลีกย่อยของมันนะแต่ผมก็ไม่เล่าทั้งหมดมันแล้วแต่ลีลาของคนนะครับผมคิดว่าไอ้หลักการ7ข้อนี้เนี่ยเพียงพอแล้วที่ทำให้คนนำเสนอยังไม่ดีหรือว่าเล่าเรื่องไม่เก่งเนี่ยนะทำได้ดีขึ้นแล้วก็ค่อยๆพัฒนาหาวิธีการของตัวเองต่อไปเนาะแล้วมันก็จะโยงมาสู่ข้อสุดท้ายข้อที่7นี่แหละแหมเมื่อกี้พูดไป6ข้อเกือบไม่ครบข้อที่7ซ้อมจนเป็นธรรมชาติผมเข้าใจนะครับว่าแต่ละคนนะไม่เหมือนกันถูกปะข้อจำกัดพฤติกรรมบุคลิกค่านิยม มันแตกต่างกันนั่นแหละ เพราะงั้นน่ะเราควรจะหาวิธีการนำเสนอวิธีการเล่าเรื่องของตัวเอง เอาที่ตัวเองถนัดอะในหลาย ๆ ครั้งเลยนะ เกือบทุกครั้งเลยแหละ แค่เราทำงานเนี่ยทำงานให้ทันเนี่ยมันก็จะไม่ทันแล้วใช่ไหมเราจะไปคิดวิธีการเล่าเรื่องได้ยังไงใช่ไหมครับ เพราะงั้นผมเลยแนะนำว่าให้ซ้อมเนาะ ซ้อมจนเป็นธรรมชาติ ซ้อมจนเป็นนิสัย พอมันซึมเนื้อแล้วเนี่ยพูดอะไรมันก็เข้าปาก และถ้าเราเชี่ยวชาญเนี่ยเราอาจจะปรับวิธีการของเราได้กับทุกสถานการณ์ก็ได้ใช่ไหมเราจะมั่นใจนะครับ เพราะว่าเราทำมันมาแล้วหลายรอบ ชินแล้วอ่ะมันก็ง่าย แต่ 7 ข้อที่ผมพูดมาเนี่ยนะ ให้คิดอยู่เสมอนะครับว่าผู้ฟังเป็นอย่างไร ให้คิดว่า 1. ผู้ฟังรู้สึกยังไง 2. ผู้ฟังอยู่ในสถานการณ์ไหน ยกตัวอย่างอันแรกนะความรู้สึกของผู้ฟัง เช่นว่าถ้าเราเล่า concept งานเนี่ยเล่ากับลูกค้าเราควรเล่าแบบไหน หรือว่าเล่ากับผู้รับเหมาเราควรจะเล่าแบบไหน ความรู้สึกของผู้ฟัง2คนนี้ไม่เหมือนกันนะลูกค้าอยากรู้ value ของงานถูกปะผู้รับเหมาอยากรู้ว่าสร้างยังไงใช่ไหมแต่จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าผู้ฟังเขารู้สึกอย่างไร แต่เราพอจะคาดเดาได้ว่าเขาอยากได้อะไรจากเรา สมมุติว่าถ้าเรา present ลูกค้าคนนึงเนี่ยมันก็พอเดาได้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าที่ประชุมอีกอ่ะมีคนหลายแผนกเราก็พอคาดเดาได้บ้างใช่ไหมว่าแผนกไหนต้องการอะไรจากเรา ถ้าเราไป present กับอาจารย์เนี่ยเราก็เคยชินกับอาจารย์มาระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมเราก็จะพอคาดเดาได้ว่าอาจารย์เขาอยากฟังอะไรจากเราอันที่2คือสถานการณ์ของผู้ฟัง เช่นว่าเรานำเสนอที่ไหน ถ้าเราคุยกับเขาที่บ้านมันก็สบายๆใช่ไหม แต่ถ้าเป็นสัมมนาคนเยอะๆอย่างเงี้ย การเล่าเรื่องของเราก็เปลี่ยนไป ถ้าเกิดว่าไปเจอลูกค้าหรือเจออาจารย์เดินผ่านรถไฟฟ้าเนี่ย เองจะอยู่ดีจารย์ตรวจแบบผมหน่อยอย่างนี้ไหมอาจารย์ครับ concept ผมอย่างนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมหรือแม้แต่การทำ plate present นะคนเห็นจากระยะไกลเห็นอะไร เล่าเรื่องจากระยะไกลเนี่ยให้เขาเห็นอะไรก่อน อาจจะแค่สร้างความประทับใจก่อนใช่ไหมพอเข้ามาใกล้ๆค่อยเห็นตัวหนังสือที่เราเขียนไว้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า เราสร้างความสนใจได้แล้ว เราจะสร้างความเข้าใจได้อย่างไร อะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผม list มา7+2 ข้อเนี่ยนะ มันไม่ได้เป็นทฤษฎีอะไรหรอกนะครับ ผมเนี่ยสรุปเอาจากประสบการณ์ของผมเอง ที่ผมฟังนักศึกษานำเสนองานมา แล้วผมรู้สึกว่าถ้าปรับพวกนี้ได้เนี่ย มันทำให้เราเล่าเรื่องได้ดีขึ้นเยอะมาก แล้วมันก็ไม่ได้ปรับยากอะไรใช่ไหมล่ะ งานเราก็ทำอยู่แล้ว เนื้อหาเราก็มี คุณค่าเราก็มี แค่เราจัดการกับวิธีอธิบายวิธีเล่าเรื่องเท่านั้นเอง สิ่งที่ผมเจอบ่อยสุดในการตรวจงานนะ คือวัยรุ่นน่ะไม่รู้ว่าของที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย ประเด็นสำคัญมันคืออะไร หรือว่าประเด็นไหนมันน่าสนใจ แล้วเราก็เล่าเปรอะไปหมดเลยแต่ถ้าเป็นวัยรุ่นปีหนึ่งเนี่ยก็มีหลายคนอยู่นะที่แบบว่าไม่รู้จะเล่าอะไรอ่ะอาจารย์ก็แบบว่าอ้าวจบแล้วเหรอ คือเราจับไม่ถูกนะครับว่าประเด็นสำคัญของงานเรามันคืออะไรเนาะทั้งที่เป็นงานตัวเองแท้ๆนะ ยกตัวอย่าง thesis ละกัน สิ่งที่เจ๋งของ thesis เนี่ยมันคือคำถามของวิทยานิพนธ์ใช่ไหมครับ เราอยากทำอะไรทำไมต้องทำแล้วเราตอบคำถาม วิทยานิพนธ์นั้นน่ะผ่านงานออกแบบสถาปัตยกรรมอย่างไร สิ่งที่ออกแบบมาเนี่ยมันตอบคำถามวิทยานิพนธ์ยังไง ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันเจ๋งยังไง แค่นั้นเอง พอเราง่วนกับการแก้แบบเคลียร์แบบไปนานๆเนี่ยบางทีมันก็ลืมจุดเล่าอะเนาะมันก็ลืมจุดเริ่มของเรา พอไปนำเสนอ พอไปเล่าเรื่องให้ผู้ฟังฟังปุ๊บผู้ฟังเขาไม่ได้ฟังตั้งแต่เริ่มไงเขาก็งงดิใช่ป่ะเขาจะรู้ได้ไงเนาะสมมติ thesis ที่แบบว่าจะทำเรื่องประหยัดพลังงาน แล้วก็มัวแต่อธิบายเรื่องการจัดผังจัดที่จอดรถจัดฟังก์ชันกฎหมายตอนจบบอกติดโซลาร์เซลล์เฮ้ย แค่นี้เองเหรอใช่ไหมหัวข้อ thesis คือประหยัดพลังงาน แล้วจบด้วยติดโซลาร์เซลล์เนี่ยเองคิดดูดีมันเจ๋งตรงไหนวะเขาทำกันหมดทั่วบ้านทั่วเมือง คือไม่ได้บอกว่าติดโซลาร์เซลล์ไม่ดีนะ ถ้าเราให้ความสำคัญกับประเด็นประหยัดพลังงานเนี่ยมันมีอีกตั้งหลายเรื่องใช่ไหมที่ผู้ฟังเขารอฟังอยู่ว่าเฮ้ย เองประหยัดพลังงานวิธีไหนวะมีเขาทำวิธีไหนกันมาแล้วบ้างแล้ววะหรือว่าเองมีวิธีการใหม่ๆในการประหยัดพลังงานว่าไหนนำเสนอมาซิอะไรแบบเนี้ย แค่นี้ก็เจ๋งแล้วใช่ไหมอ่ะจบละใครเอาเทคนิค7+2ผมไปใช้แล้วได้ผลยังไงก็เอามาบอกกันด้วยนะครับผมคิดว่ามันอาจจะยังไม่คมอะเนาะเผื่อผมจะได้เอาไปปรับหรือว่าทำคลิปเพิ่มเติมอะไรแบบเนี้ยเล่าผมฟังหน่อยเราเนี่ยนักออกแบบสถาปนิกเนี่ยเราทำงานมาเหนื่อยเนาะอดหลับอดนอนสู้ชีวิตตั้งเยอะให้ตอนจบมันสวยๆหน่อยตอนนำเสนอตอนเล่าเรื่องเนี่ยให้มันสวยๆหน่อยให้คนอื่นเขาเห็นคุณค่าที่เราเห็นกับงานของเราด้วยของดีอ่ะอย่าเก็บไว้คนเดียวคำชมเนี่ยเป็นกำลังใจเนาะคำด่าหรือคำติก็ถือว่าเป็นประโยชน์ในการพัฒนาใช่ไหมครับขอให้เขาเข้าใจวันนี้แค่นี้แหละสวัสดี